ทุกคนบนโลกใบเนี้ย ใครๆเกิดมาก็อยากจะได้รับคำชม ใช่ไหม แต่เอิร์ธอะคนหนึ่งอะถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะ แต่ว่าตลอดระยะเวลาการทำงานมาหลายๆปีอะปีแรกอะเออเขาชมแล้วเขาก็ให้เป็นบุคคลดีเด่นเนี่ย อันเนี้ยโอเคแบบ เหมือนเราภูมิใจอะแบบเออเราทำงานเต็มที่เขาก็ให้เรา แต่พอนานๆไปนานๆไป จากความที่ดีใจอะมันเป็นความกลัว เพราะว่าแม่งมีคนที่แบบริษยาอยู่อยู่ข้างกายเราตลอดเวลา ก็คือเพื่อนร่วมงานที่สนิทนั่นแหละ คือแบบถ้าวันไหนโดนชมนะ วันนั้นนะแบบ โอ้เชี่ยงานเข้า คนชมอะเขาไม่รู้หรอก เขาก็เขาก็ชมตามเนื้อผ้าที่เราเป็นอะเนาะสำหรับเราอะแบบ โอ๊ยอีนี่อยู่ข้างด้วย กูซวยแน่ๆเลย กูจะต้องโดนอะไรอีกวะ อะไรอย่างเงี้ย แบบ เคยเป็นปะ ได้ดีเด่น ได้สองขั้น ได้คำชม แม่งกลัวคำพวกนี้ไปเลยอะ ชมได้นะ ถ้าไม่มีอีกคนที่ริษยาอยู่ข้าง แต่ถ้าเกิดมีคนนี้อยู่ แล้วมีคนเผลอปาก เฮ้ย เอิร์ธทำงานเก่งจัง เฮ้ย เอิร์ธปีนี้นะว่าจะส่งเอิร์ธแบบเป็นบุคลากรดีเด่น โหยแบบ ไม่ชอบเลย ไม่ต้องได้ ไม่ต้องได้สองขั้นก็ได้ ไม่ต้องได้ดีเด่นก็ได้ ชมได้ แต่ไม่ต้องอยู่ต่อหน้าคนนั้น คือเอาง่ายๆ คือแบบอยู่ต่อหน้าคนเนี้ย ไม่อยากให้ใครมาชมเลยอะ อืม เพราะว่าชมทีไรนะแบบความซวยมันจะจะมาหาเอิร์ธอะ เข้าใจปะ ใครที่ไม่เคยโดนคนริษยาอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเกิดคนที่มันเคยริษยาคนอื่น แม่งก็คงจะเข้าใจอะเนาะ มันทนไม่ได้อะ มันเหมือนโดนน้ำร้อนลวกหรือเปล่าไงก็ไม่รู้ แม่งไม่เข้าใจคนพวกนี้จริงๆเลย เฮ้ย